อาจารย์คะผลประชุมนบขสรุปแล้วที่เขาอยากฟังมันก็คือให้ไร่ละเท่าไหร่แล้วกี่ไร่แล้วจะจ่ายได้เมื่อไหร่ครับ
ก็เป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องชาวนานะคะ ที่ประชุมนบขมีมติเห็นชอบตามที่อนุด้านผลิตเสนอมา ชาวนาก็จะได้รับเงินในโครงการที่จะไปเพิ่มพัฒนาผลผลิตให้กับพี่น้องเกษตรกร กลุ่มชาวนาเนี่ยไร่ละ หนึ่งพัน บาท ไม่เกิน สิบ ไร่
ค่ะ
ก็จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรรายย่อยนะคะ ที่มีที่ทำกินไม่เกิน สิบ ไร่จำนวนมาก ก็จะได้ไร่ละพันเหมือนเดิม
จะประมาณกี่ครัวเรือนคะหรือว่าใช้เลขตัวเดิม
นะคะ สี่จุดหกแปด
สี่ล้านหกแสนแปดหมื่นครัวเรือน
ค่ะ
เป็นวงเงินเท่าไหร่คะ
วงเงิน สามหมื่นแปดพัน ล้านเศษค่ะ
ตัวนี้ให้นี่คือจะให้เป็นฤดูเก็บเกี่ยวหรือให้แต่หรือว่าให้ทุกฤดูหรือว่าจะพิจารณากันเป็นฤดูฤดูครับ
เฉพาะครั้งนี้ค่ะ แล้วก็จะต้องมีการดูด้วยว่าจะเพิ่มผลผลิตในระยะยาวอย่างไรที่เป็นข้อความเห็นของที่ประชุมนะคะ